เนื่องในโอกาสครบ 7 รอบอายุ 84 ปีของคุณแม่สมลักษณ์ปัญญามงคล ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2559 ลูกๆหลานๆทุกคนพร้อมใจมาร่วมฉลองอวยพรให้กับแม่นะคะ มีประวัติและความทรงจำในช่วงวัยต่างๆของแม่มาให้ชมกันค่ะ คุณแม่สมลักษณ์ปัญญามงคล เกิดวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคม 2475 ณ จังหวัดอุดรธานี เป็นลูกสาวคนที่ 5 ในจำนวนพี่น้องทั้ง 6 คน เป็นบุตรของยายดำและตาหาเง่าพรหมินทร์ แม่เป็นลูกสาวที่มีความงามโดดเด่น ทั้งรูปร่างหน้าตา กิริยามารยาท แม่ชอบงานเย็บปักถักร้อย และได้เรียนตัดเย็บเสื้อผ้า ในช่วงวัยสาวนั้นเวลาไปงานไหนๆ มักจะมีแมวมองมาชวนให้แม่ประกวดเสมอ แต่แม่ไม่ได้สนใจ จนได้พบรักกับคุณพ่อสมพงษ์ปัญญามงคล ซึ่งในขณะนั้นคุณพ่อเป็นอาจารย์สอนภาษาอังกฤษที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล และได้สมรสกับคุณพ่อ หลังจากนั้นคุณพ่อรับราชการเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ต้องย้ายไปที่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดหนองคาย เป็นสาเหตุให้ลูกๆของแม่เกิดที่จังหวัดอื่นๆดังกล่าว แม่มักเล่าให้ฟังเสมอว่าพ่อเป็นคนรักครอบครัว รักลูกๆมาก และบอกว่าอยากมีลูกหลายๆคน เพราะคลอดมาแล้วหน้าตาน่ารักทุกๆคน และพ่อชอบแต่งตัวให้ลูกๆดูดีเสมอ ตั้งแต่หัวจรดเท้า แม่มีลูกทั้งหมด 5 คน คนที่ 6 คือแหม่ม ซึ่งยังอยู่ในท้องแม่ 8 เดือน และเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา เนื่องจากคุณพ่อเกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางจากหนองคาย เพื่อมาอุดรธานี และจากเราไปด้วยวัยเพียง 39 ปี ส่วนแม่อายุ 35 ปี ในขณะที่พ่อจะดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยป่าไม้จังหวัดอุดรธานี ด้วยความที่แม่มีความมานะอดทน ขยันหมั่นเพียร และด้วยความรักพ่อสมพงษ์และลูกๆ แม่จึงอดทนเลี้ยงลูกโดยไม่แต่งงานใหม่ ถึงแม้จะขาดผู้นำครอบครัวก็สามารถส่งเสียเลี้ยงดูลูกๆทุกคนให้ประสบผลสำเร็จทั้งการศึกษา การงาน และชีวิตครอบครัว จนได้รับคัดเลือกให้เป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2538 ประเภทแม่ที่ขยันหมั่นเพียร และรับรางวัลเกียรติคุณจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ คำสอนของแม่ก้องอยู่ในหัวใจลูกๆทุกคนนะคะ แม่บอกให้รู้จักบุญคุณ อ่อนน้อมถ่อมตน เกรงใจผู้อื่น ในการทำงานแม่ให้คติว่า ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน จากคำสอนการดูแลใกล้ชิดของแม่ทำให้ลูกๆมีความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน และประสบผลสำเร็จทุกคนตามที่แม่หวังไว้ บุคลิกภาพโดยทั่วไปของแม่ คือเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ ชอบเอื้อเฟื้อช่วยเหลือทุกคน ใจบุญสุนทาน ชอบเข้าวัดทำบุญ และตักบาตรทุกวัน ชอบท่องเที่ยว รักความงาม ดูแลผิวพรรณหน้าตา การแต่งกายของตนเองตลอดเวลา รวมทั้งมารยาทและอารมณ์ ที่เป็นคนร่วมสมัยกับลูกหลานเสมอ สิ่งเหล่านี้ทำให้แม่สดชื่นแจ่มใส ดูอ่อนเยาว์กว่าวัย 84 ปีของแม่ ไม่ว่าจะไปที่ไหนๆ แม่ไม่เคยลืมของฝากให้กับลูกๆหลานๆ คนข้างบ้าน และคุณหมอที่ดูแลแม่เสมอ ลูกๆทุกคนไม่เคยลืมฝีมือการตัดเย็บเสื้อผ้าชุดนักเรียน และปักด้วยมือแม่ และแม่ยังเนรมิตชุดสวยๆ และทรงผมน่ารักๆให้กับลูกสาวเสมอ ในด้านฝีมือการทำอาหารของแม่ก็ไม่เป็นสองรองใคร ไม่ว่าจะเป็นหมี่กะทิ นึ่งไก่ ลาบหมู กล้วยบวชชี มะม่วงกวนรสเลิศ และอีกหลายเมนู แม้กระทั่งผัดบวบใส่ไข่ หรือผัดเปรี้ยวหวาน ก็ยังไม่เคยพบใครทำอร่อยได้เท่าแม่ค่ะ บรรยากาศความทรงจำ ความสุข ความอบอุ่น ความผูกพัน ไม่เคยจางหายไปจากหัวใจของลูกๆหลานๆทุกคน เป็นความโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นลูกแม่ หลานๆและเหลนๆของคุณย่าคุณยาย สมลักษณ์ปัญญามงคล แม่เป็นผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจของเราทุกดวง นี่คือความอบอุ่นที่เราหาได้จากบ้านหลังนี้เสมอ ตลอดกาลและตลอดไป
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้าละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล แต่เล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปากดวงใจ เติบโต เล็กจนใหญ่ นี่แหละนา อะไรไม่ใช่ใดนะ เพราะข้ น้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บวชเรียนภาคเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ เอ๋ย
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ป่านนี้จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนนาน คิดถึง คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไรจะได้กลับ แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อยที่แม่ห่วงห่วง อยู่เมืองหลวงสิวิไลไกลบ้านเรา คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร อีกไม่นานลูกจะกลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน เก็บเรื่องราววุ่นวายสับสน ใจที่วกวนของคนในเมืองกรุง คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร อีกไม่นา นลูกจะกลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินโทษ เก็บเรื่องราววุ่นวายสับสน กับบางคนที่ใจไม่แน่นอน ลืมเรื่องบางคนไปซบลงที่ตรงตักแม่
จะมีใครสักคนที่อดทนทุกเวลา พร้อมยอมเหนื่อยล้าเพื่อเราโดยไม่เกรง
ถ้ามีใครสักคนที่ยอมรับความเจ็บไว้เอง คิดถึงตัวเองไม่เท่าเรา
จะมีใครสักคนที่ตีเราทั้งน้ำตา แล้วก็เป็นคนที่ทายายเรา
ถ้ามีใครสักคนที่คอยเช็ดตัวให้ทุเลา คำคืนที่เราไม่สบายร้อยล้านความผิด ของเรา ที่ใครเขาไม่ใยดี มีคนคนนี้คนเดียวที่ให้ อภัย
ปากบนว่าแสนระอา ว่าเราไม่ดีเท่าใครแต่ในใจ ก็รักไม่เปลี่ยน
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักดีๆรักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่ ถ้ามีใครสักคนห่วงกังวลทุกนาที แม้เราวันนี้เติบโตสักเท่าใด
ถ้ามีใครสักคนแอบไปร้องไห้ยิ่งน้อยใจ เมื่อเราทำเป็นเหมือนรำคาญ
ร้อยล้านความผิด ของเรา ที่ใครเขาไม่ใยดี มีคนคนนี้คนเดียวที่ให้ อภัยปากบ่นว่าแส นระอา ว่าเราไม่ดีเท่าใครแต่ในใจก็รักไม่เปลี่ยน
อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้ คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ เรารักแม่ อยากขอบคุณฟ้า ให้เรามาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักไม่มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใครมีเพียงคนนี้ ชีวิตก็วางให้ได้ คำเล็กๆที่ไม่ยิ่งใหญ่อยากบอกด้วยหัวใจ บอกกับฟ้า ไม่ว่าชาติใด ขอเป็นลูกแม่ได้ไหม ทุกชาติเลย